สวัสดีครับ วันนี้ก็ไลฟ์สด มันพอดีมานอนตากข้าวนะครับ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรทำครับไลฟ์สดเล่น ว่าสะดุดไหมครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเน็ตผมแรงหรือเปล่านะครับ ยุงก็เยอะครับ ออกมานอนข้างนอกเฮ้ยนั่งข้างนอกครับ นี่ครับเต็นท์ นี่ครับพา รถไถมาครับดูครับโอ้โหฟ้าครับ ฝนจะมาไหมครับเนี่ย นี่ครับ สะดุดกันไหมเนาะ พอดีร้อนครับเลยออกมานั่งเล่นข้างนอกครับ นี่คือน้ำพริกครับ กินหม้อรอครับ นี่ครับ กลัวฝนมากเลยครับ ผมว่าเหมือนจะสะดุดนะครับเนี่ย สายเน็ตมันไม่ค่อยแรงครับ พระจันทร์ เดี๋ยวผมปิดดีกว่าครับสะดุดเหลือเกินครับ